พลอย ห้องรีดผ้า นี่เป็นห้องเสื้อผ้าอย่างเดียวครับ นี่เป็น ให้ยายบีอยู่ แม่จีขอบคุณแม่จีนะครับ ให้มาลัยมาวันนั้นสามพัน เอาให้ปลารัดเป็นค่าอาหารไอ้เลี้ยง เด็กๆสำหรับช่วงนี้พอดีครับแม่ พอดีก็ให้ ให้แม่รัดไป กดลง เดินทางปลอดภัยขอบคุณมากครับ ใครเล่นน้ำเมื่อกี้อ่ะ
หนูเป่าผมอยู่ค่ะ
เพราะว่าแม่บีซักเกงยีนไปใส่บูตัวหนึ่ง สวัสดีครับ ยังก่อนแม่ มอเห็น กินอะไร
สั่งข้าวมากิน ข้าวกิโลข้าวสั่งข้าวสั่งกินอะไรไปแล้ว
อืม เกงยีนยุ่งเถี่ยเมื่อใดบุ
น่าจะใช่เพราะว่าเขารอส่งอยู่ มันมีตัวหนึ่งตัวใหญ่
มานี่ มานี่ นะ
กินอะไรคะ
สวัสดีจ้าก่อน
ไปเต้
คุณย่า
ไปได้
คุณยาย
ไปได้
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
กับพ่อ
กับพ่อ
กับแม่
กับแม่
น้องเพชรน้องพลอยนะคะ
พี่พลอย
นะคะ
ทำหน้าตาหนีหนี
กดลิงก์
จริง
ที่ปักหมุด
พี่ปากก่อน
ที่ปัก
พี่ปาก
หมุด
มา
ด้านล่าง
No no no
ยา
ได้เลย
เลย
นะครับ
ยินดีที่ล่าหน่อยตาไปหายังไม่เจอ
ไปจัดกระเป๋า
เบียร์
ทำไมกดลิงก์ไม่ได้กดไม่ได้เหรอครับ
เรื่องแต่งนะคะ
กดได้นะครับ
แม่
ยิ้มอะไรคะ
นี่ครับ
ร้อยห้าสิบเก้าบาทได้ดู อี พี ที่สามด้วยนะครับได้ดูกลุ่มปิด อี พี ที่สามของใจเกินร้อยด้วย
ไม่กินเลยค่ะเขากินไปแล้วมาม่าตั้งเยอะ
เราก็ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยครับ
เขาหยอกเบ้าซื่อๆ
แม่อยากกินน้ำอยากกินอยากกินนะก็
กินเลยกินเลย สองเที่ยว
เนี่ยไม่
แต่
จะ
หัวสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหก เอาแล้วนะ
กินเลยถ้าแม่ป้อนกินเลยค่ะถ้าแม่ป้อนกินเลย
อ่ะ
ไม่อยากกินไม่อยากกิน อยู่ไม่กินเลย
อืม
อืม อืม
แม่กินเลยแม่
อื
อืด
ม
มีการลุ้นอีก
อยากเล่นอ่ะ
ไม่เอานะลูกไม่เอานะ
ไม่เอาปล่อยกินนะ
หนูจะเล่นไม่ได้นะลูก ถ้าหนูเล่นหนูโดนนะ
โดนอะไรยาย
โดนอะไรรู้ไหม
ตีเปียะเลย
หนูโดนอะไรหนูรู้ไหม
ตีเปียะ
ว่าหนูจะโดนอะไร
แม่ว่าจะไปเลย
ตีเปียะพ่อจะตีเปียะ
พ่อ พ่อว่าจะตีเปียเลย
แล้วก็จะได้บิน
ดูดูแม่จะรีบกินข้าวเพราะว่าแม่ก็ต้องแต่งหน้าด้วย
บินเข้า
ไม่ได้กินข้าวแล้วทีนี้อ่ะ เนี่ยเนี่ยอย่าคายนะอย่าคายนะ
อะไรนะ ไปดูนะ
ไอ้กุญแจพวงนี้มันเป็นกุญแจของตัวเองใช่ไหม
ที่ไหนคะ
นี่
ไม่กุญแจเขาก็อยู่ในกระเป๋าไง
อันนี้ของยายบีบ่
เขายังไม่ได้เอาออกเลยเลย
เรามาเอาไว้เอามาไว้นี่ อันนั้นไปใส่สัน พวงที่เขาเฮ็ดไว้ไหม
ครู นี่ได้ทุกคน ครูอะไรทุกคน
เชี่ย
คุณครูใจดีทุกคนคุณใจดีทุกคนคุณยายใจดีไหม
กินข้าวแล้วคุณแม่ไปนอน คุณเป
โอ้ยเขาเพิ่งตื่นเนี่ย เขาตื่นแล้ว
อันนี้กับกระเป๋าขาวนี่คืออะไรเนี่ย
เก็บเสร็จแล้ว เอาดิ
ข้างนอกนี่ไหม
ใช่
จะเอาไปด้วยดิ
เอาไม่เอาไปเก็บกระเป๋าที่นู่นค่ะ
พ่อ เอาไปสิ
พี่ซื้อเข้าได้ดึงได้เข้าเร็วมากขอบคุณครับ โอ้ย อย่าอย่าสงสัยเก็บใครเก็บเก็บมันเหมือนไม่ใช่ผัวเมียกันเลย ทุกคนอย่างนี้ แอนไปทำงาน ถ้าผมสิรอให้เขาเก็บมันสิบ่ได้ไปใส่มาใส่ และที่สำคัญ การเก็บเองคือ ชัวร์สุด เรา การเก็บกระเป๋าเองคือชัวร์สุดเพราะว่า เรา จะได้หาของง่าย แล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะเอาอะไรไป คนที่จะรู้แล้วก็อันนี้ที่สุดคือคือตัวเราเองครับ ไม่ได้มีอย่างเลยครับผม เห็นบ่นี่มองไปเก็บ มันก็จะได้ สบาย เก็บเสร็จ ไว้นี่ก่อนนะ ยังไม่อยากวางอ่ะ